ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเนาะนะครับก็ ขอต้อนรับเข้าสู่นะครับ การนำเสนอนะครับเลข ฮานอย วันนี้ฮานอยบวกกับลาวของอาจารย์พินนะครับมานำเสนอ พร้อมๆกันเลยนะครับในส่วนของเลข ของอาจารย์พินเนาะนะครับ ซึ่ง เมื่อวานนะครับเลขฮานอยของอาจารย์พินนะครับท่านผู้ชม นอยของอาจารย์พินเมื่อวานนี้ เข้ามาที่อยู่ไหนเนาะ นะครับ เมื่อวานของอาจารย์พินนะครับเข้ามา แปดสามกับสี่ศูนย์เนาะนะครับซึ่งก็ เข้ามาตรงกับเลขที่ท่านตัดมาให้เนาะนะครับท่านตัดมาสี่หางเนาะนะครับก็หนึ่งแปด สามแปด สองสองแล้วก็สี่ศูนย์นะครับ ก็เข้าสองหางฮานอย พิเศษออกแปดสาม สามแปดสามเนาะนะครับแล้วก็ ฮานอยปกติออกบนเนาะนะครับบนมาทั้งคู่ครับเมื่อวาน นะครับก็ได้ไปสอง สองหางของอาจารย์พินนะครับ หลังจากวันก่อนวันที่มีลาวด้วยหลุดนะครับก็มาเมื่อวานเข้าสองหน่อยนะครับพร้อมกับอาจารย์ ของเซียนขอนแก่นก็เข้าสองหน่อยนะครับ ของอาจารย์พินนี่เข้า ไม่ไม่ไม่เว้นเนาะนะครับก็พิเศษแล้วก็ปกติ นะครับแต่ว่าของเซียนขอนแก่นนี่ น่าจะเป็นปกติกับ วีนะครับแต่เมื่อวานนี่เข้าปกติทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็แอดก็ลงคลิปไปแล้วเนาะของเซียนขอนแก่นนะครับ ของอาจารย์ต้นเมื่อวานเข้ามานะครับไม่ให้มาไม่เข้าเนาะนะครับ ก็มาดูวันนี้นะครับอาจารย์พินก็วางมาเลขลาวแล้วก็ เลขฮานอยนะครับซึ่ง เลขเลขฮานอยของท่านเนี่ยมีทั้งหมดสิบ สิบหางนะครับก็คือตัวชุดที่ยังไม่ตัดนะครับก็คือมีแปด เก้า สอง สาม ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สองแล้วก็หก เจ็ดนะครับมาบวกกับอีก ตัวที่ท่านตัดมาสี่หางนะครับก็แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ดแล้วก็หนึ่ง สองนะครับนี่เป็นเลข ฮานอยเนาะนะครับของอาจารย์เมื่อวานก็เข้าสองหาง นะครับก็ มาดูนะครับ เลขลาวของท่านนะครับวันนี้เลขลาวนี่แอดว่าชอบเป็นฮานอยมากกว่านะ <laughs> เนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ในความรู้สึกเนี่ยเลขลาวของอาจารย์พินนี่ รู้สึกว่าจะเป็น จะชอบเป็นเอ่อ ลาวมากกว่านะเออเลขเลขน้อยมากกว่านะครับเป็นวันศุกร์ เออนะครับแอดว่าเอาเอาลาวของท่านมาเป็นนอยนี่น่าจะเหมาะกว่านะนี่ นะครับศูนย์หนึ่งวันศุกร์ก็มีเหมือนกันนะศูนย์หนึ่งของของท่าน อืมในนอยนะในในเลขกำลังวันนะครับแอดจะชอบเปรียบใส่เลขกำลังวัน นะครับ มันเข้ากับเลขฮานอยมากกว่าเนาะ แต่ก็ไม่แน่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าในคลิปของ เอ่อเซียนขอนแก่น นะครับแอดบอกว่าให้ตามหนึ่งแปดนี้ ทุกหน่อยถ้ามันออกก็แล้วไปถ้าไม่ออกตามตามให้สุด นะครับแล้วก็แปดหกนี่ อยู่กับเลขกำลังวันเลย นะครับตัวตัวบนด้วยนะครับอืม แล้วก็ ศูนย์สี่นี่ก็มีนะครับ สี่หกนี่ก็ก็ใช่นะครับ เออนะครับท่านผู้ชมลองลองเอาฮานอยเอ่อเลขลาวของท่านมา มาเป็นฮานอยก็ได้นะเนี่ย แอดว่าน่าจะมาฮานอยมากกว่า แต่ก็ไม่แน่หรอกเพราะว่าวันนี้วันศุกร์ตัวเน้นของวันศุกร์ก็คือหนึ่งแปด เลขเด่นของวันศุกร์ก็คือเลขหนึ่ง นะครับ หนึ่งหรือแปดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดดูก่อน <laughs> ลืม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  เลขเด่นของวันวันศุกร์คือหนึ่งใช่ครับท่านผู้ชม เลขหนึ่งของวันศุกร์คือหนึ่งนะครับไม่แน่ว่าศูนย์หนึ่งก็อาจจะมาหน่อยของท่านเหมือนกันนะครับ อืมวันศุกร์แปด แปดมานะแต่เก้ามาไหม มีเก้าไหมเก้าก็มีนะครับแต่ว่าไม่ได้มาด้วยกันนะ อืม ก็เอาเอาเอาตามที่ท่านผู้ชมชอบกันแล้วกันนะครับแต่ว่าแอดดูเลขลาวของท่านนี่มันเป็นเลขของกำลังวันนะครับโดยเฉพาะเลขหนึ่งแปดกับ หกแปดนะครับ อืมสี่ทั้งหมดเลยนะครับเป็นเลขกำลังวันของวันศุกร์ด้วยนะครับอืมทั้งหมดเลยนะครับทั้งทั้งสี่ตัวเลย นะครับสลับที่หรือว่าเอาทั้งหมดเลยนะครับเลข เอ่อแอดแอดจะชอบมากเลยนะนี่นะครับเลขเอ่อตัวนี้นะครับอืม เป็นเป็นเลขฮานอยเนี่ยโอ้สวยนะครับสวยแต่น่าจะไปถึงลาวด้วยนะครับก็เอาเอาทั้งสองอย่างนี่ก็น่าจะ work นะ นะครับเพราะว่า อ่า เลขใกล้เคียงกันอยู่นะครับแปดเก้านี่ขยันออกนะครับหกเจ็ดนี่ก็ขยันออกเลขฮานอยเนาะนะครับอืมนะครับทั้งทั้งทั้งคู่เลยนะครับขยันออกฮานอยมาก นะครับอืมก็ใช้ดุลพินิจใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับเพราะว่าแอดก็มีหน้าที่ นำเสนอนะครับถ้ามันเข้าก็ดีใจด้วยถ้ามันหลุดก็อย่าเพิ่ง ด่าแอดเดอร์ <laughs> นะครับแอดก็ วางให้ท่านผู้ชมใช้เป็นแนวทางนะครับวางวางเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเอาไปเสี่ยงโชคเนาะนะครับวันนี้ก็มีทั้งนอยมีทั้งลาวนะครับยังไงก็เป็นห่วงเป็นใยกันนะครับ เอ่อการใช้จ่ายก็ระมัดระวังด้วยนะครับเศรษฐกิจยิ่งไม่ค่อยจะดีเนาะนะครับ ก็การเงินการทองตอนนี้นะครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ แอดไม่ได้แนะนำส่งเสริมนะครับให้ท่าน งมงายในอบายมุขนะครับแต่ว่าก็พยายามนะครับให้ท่านที่มีทุนเนาะเออ <laughs> นะครับ ยังไงผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเนาะนะครับท่านผู้ชมนะครับก็คลิปนี้นะครับ วางเลขของอาจารย์พินนะครับทั้งฮานอยทั้งลาวขอให้ทุกท่านนะครับโชคดี เฮงๆรวยๆในเย็นนี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม